นั้นผู้ที่เขาบำเพ็ญบารมีเนี่ยนะพูดแบบโบราณเขาเรียกว่าการบำเพ็ญสร้างเหตุเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าพูดศัพท์สมัยใหม่หน่อยก็คือการลงทุนเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าเป็นการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ถ้ามัวอะไรอาวรณ์นะอะไรจะเกิดขึ้นเพราะเครื่องประดับก็เหมือนกับนาฬิกาเรือนหนึ่งเท่านั้นนะขายนาฬิกาเพื่อการลงทุนนั้นทำได้ทุกอย่างเพื่อการลงทุนถ้าไม่ลงทุนจริงๆจะเป็นพระพุทธเจ้าได้หรือ เนี่ยนะพระพุทธเจ้าคือเป็นผลแล้วแม้กระทั่งเศรษฐีในโลกเนี่ยก็เกิดจากการลงทุนทั้งนั้นแหละนะบางทีลงทุนแทบจะไม่เหลืออะไรทั้งหมดแต่ในที่สุดถ้าลงทุนโดยที่ถูกต้องก็ประสบความสำเร็จฉันใดการลงทุนเพื่อการให้ทานรักษาศีลการเจริญกุศลเนี่ยเป็นการลงทุนที่ถูกต้องและก็ไม่ผิดพลาดแต่ขณะเดียวกันก็ต้องรู้วิธีการ ลงทุนเพราะถ้ามองว่าการให้ทานแต่ละครั้งคือการลงทุนเพื่อประโยชน์โลกนี้เพื่อประโยชน์โลกหน้าการค้าขายจริงๆเนี่ยก็มองแค่ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมแต่การเจริญกุศลเนี่ยเป็นการลงทุน ระยะยาวแต่ขณะเดียวกันก็ต้องดูระยะสั้นด้วยนะ เพราะว่าชีวิตของผู้ที่มีปัญญาไม่ได้มองชีวิตแค่ ชาติเดียวสองชาตินะแต่มองไกล อย่างผู้ที่ปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งมองไกลมากไกลถึงขนาดว่ามอง4อสงไขยแสนกัป มอง8อสงไขยแสนกัปมองไปอีก16อสงไขยแสนกัป ต้องลงทุนอีกขนาดไหนกว่าจะได้ความเป็นพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นเนี่ยนะเพราะพวกนี้ก็แสวงหาวิธีการเจริญกุศลโดยประการต่างๆเนี่ยนะอยู่ในฐานะอะไรตำแหน่งอะไรอยู่ตรงไหนก็พร้อมที่จะเจริญกุศลได้ไม่มีอะไรเป็นเครื่องขวางกั้นว่ามีอุปสรรคขัดข้องอยู่เจริญกุศลยังไม่ได้ นะท่านจะไม่มองว่าเป็นปัญหาเลยขนาดขี่ช้างมาเนี่ยนะบอกขอช้างไม่มีข้อแม้เลยบอกเดี๋ยวกลับบ้านก่อน นะ ไม่ยกให้ไปเลยเนี่ยนะ บุญที่สำคัญมากที่สุดก็คือทิฏฐุชุกรรม ถ้ามีผู้ตั้งคำถามว่าไอ้ทิฏฐุชุกรรมเนี่ยนะ ทำความเห็นให้ตรงก็คือปรับทัศนคติที่ถูกต้องในบรรดาบุญทั้งหมดเนี่ยนะทิฏฐุชุกรรมสำคัญที่สุด ทิฏฐิบวกอุชุบวกกรรมเนี่ยนะทิฏฐิก็แปลว่าความเห็น ทัศนะหรือทัศนคตินั่นเองทิฏฐินะ อุชุคือตรง กรรมก็คือแปลว่าทำความเห็นตัวเองให้ตรงก็คือปรับความรู้สึกนึกคิดให้สอดคล้องต่อ กฎแห่งความจริง เนี่ยนะปรับความเห็นให้เข้าใจให้ถูกต้องว่าเช่นว่าปรับความเห็นให้รู้ว่าการให้นี่มีผล การรักษาศีลมีผล การเจริญภาวนามีผล การอ่อนน้อมก็มีผล การช่วยเหลือกิจผู้อื่นก็มีผลการยกบุญให้คนอื่นอุทิศส่วนบุญให้แก่ผู้อื่นก็มีผลการอนุโมทนาก็มีผลการแสดงธรรมก็มีผลการฟังธรรมก็มีผลขณะเดียวกันทำความเห็นให้ตรงด้วยถ้าไม่ให้ก็มีผล ถ้าไม่ให้มีผลไหม ผลของมัจฉริยะมีไหม ผลแล้วผลของความทุศีลก็มีผลของการไม่อบรม จิตไม่เจริญเมตตาเป็นต้นก็มีผล แม้กระทั่งว่า ไม่อ่อนน้อมก็มีผล การไม่ช่วยเหลือคนอื่นก็มีผลก็คือทำความเห็นปรับความเห็นให้ตรงว่าปรับความเห็นให้ตรงในเรื่องกุศลและอกุศลก็คือมองเส้นทางของกุศลและอกุศลได้อย่างตลอดสายก็คือปรับทัศนคตินั่นแหละ ปรับทัศนคติทำความเข้าใจ ให้ถูกต้องในเหตุในผลของสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยนะในคุณงามความดีในสิ่งที่เป็นประโยชน์ขณะเดียวกันก็แยกแยะในสิ่งที่มีโทษมองออกอย่างตลอดสาย เพราะฉะนั้นความเห็นที่ถูกต้องเนี่ยนะก็ต้องเป็นความเห็นที่มีจุดหมาย ความเห็นที่ถูกต้องต้องเป็นความเห็นที่มีที่จบ ไม่ใช่แตกตัวไปเรื่อยแตกเสร็จแล้วก็ควบคุมไม่อยู่ก็ไม่ใช่แต่เป็นความเห็นที่มีที่จบที่จบของท่านคืออะไร ท่านทำความเห็นว่าการที่ท่านจะเป็นพระพุทธเจ้าได้ก็ต้องมีการเจริญกุศล เนี่ยนะท่านก็ทำความเห็นของท่านให้ตรงที่จบของความเห็นของท่านคือ เรียกว่าที่พอใจที่สูงที่สุดของท่านคือสัพพัญญุตญาณเนี่ยนะ คือท่านรักสัพพัญญุตญาณมากที่สุดนะอย่างอื่นท่านก็รักว่างั้นเถอะช้างท่านชอบไหมโลกในตอนนั้นนะชีวิตของเรื่องยานพาหนะก็ชอบช้างที่สุดแต่ว่าชอบสัพพัญญุตญาณมากกว่า ราชสมบัติท่านต้องการไหมท่านยินดีไหมบอกยินดีแต่ว่าสัพพัญญุตญาณดีกว่าคือทุกเรื่องเนี่ยนะไม่มีอะไรเสมอเท่ากับสัพพัญญุตญาณในโลกทั่วๆไปบอกว่าหวงแหนชีวิตเหลือเกิน แต่ก็ยังไม่ได้รักชีวิตเท่ากับสัพพัญญุตญาณไม่สัพพัญญุตญาณนี่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนอันนี้เรียกว่าฉันทะฉันทะที่มีต่อสัพพัญญุตญาณมันท่านรักษาฉันทะตัวนี้ได้อย่าง สม่ำเสมอไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะไม่ยอมเปลี่ยนใจเด็ดขาดว่างั้นเถอะอะไรจะเกิดขึ้นเปลี่ยนได้นะชีวิตเปลี่ยนได้ นะเกิดใหม่ไงใช่ไหมแต่ว่าอัธยาศัยที่ ยินดีในสัพพัญญุตญาณเป็นต้นเปลี่ยนไม่ได้ไม่มีอะไรทำให้ท่านเปลี่ยนได้ มันการทำความเห็นให้ตรงเนี่ยสำคัญที่สุดในโลกนี้นะคนที่เจริญกุศลได้มาก ได้เยอะได้บ่อยและต่อเนื่องคือคนที่ปรับความเห็นของตัวเองได้อย่าง ถูกต้องมันทิฏฐุชุกรรมทำความเห็นให้ถูกให้ตรงปรับทัศนคติเนี่ยเป็นบุญที่สูงที่สุดใครเคยเข้าใจบ้างไหมว่าปรับความเข้าใจเนี่ยบุญที่สุดในโลก ไม่มีบุญใดที่จะยิ่งใหญ่เท่ากับปรับความรู้ความเข้าใจให้สอดคล้องกับคำสอนเนี่ยนะหรือปรับความเข้าใจให้สอดคล้องต่อความเป็นจริง ปรับความเข้าใจให้สอดคล้องต่อหลักอริยสัจเนี่ยนะการปรับความเข้าใจความรู้ความเข้าใจนี่ถือว่าเป็นบุญที่สูงมากเลยนะถ้าไม่มีบุญตัวนี้ถ้าไม่มีการปรับความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้องที่แท้จริงบุญอย่างอื่นก็เป็นอันลดลงไป กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยนะ มโนกรรมข้อสุดท้ายคือสัมมาทิฏฐิ กับมิจฉาทิฏฐิเนี่ยเป็นมโนกรรม เป็นกรรมที่สำคัญมาก สัตว์ทั้งหลายที่ไม่เจริญกุศลก็เพราะมิจฉาทิฏฐิเป็นปัจจัยสัตว์ทั้งหลายที่เจริญกุศลก็เพราะสัมมาทิฏฐิเป็นปัจจัย สัตว์ทั้งหลายที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ยลักษณะอะไรเขาบอกว่าโลภะก็ไม่มีผล บางคนเขาบอกว่า เขาไม่บาปเพราะเขาไม่เบียดเบียนใคร เขาบอกเขาเนี่ยเขาอยู่เฉยๆเขาไม่ได้เบียดเบียนใครเพราะเขาไม่ได้ทำบาปอะไรเลย เชื่อไหมเขาเบียดเบียนตัวเองอยู่ การไม่เจริญกุศลชื่อว่าเบียดเบียนตนถึงขณะนั้นไม่ได้เบียดเบียนผู้อื่นก็จริงอยู่ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครก็จริงอยู่ แต่ว่าเบียดเบียนตน เพราะใช้ชีวิตแบบเปล่าประโยชน์เพราะไม่สร้างเหตุแห่งความสุขความเจริญต่อไปเขาไม่ได้เบียดเบียนตัวเองขณะนี้จริงแต่ว่าเบียดเบียนตัวเองใน อนาคตเนี่ยนะเบียดเบียนตัวเองต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นความรู้ความเห็นว่า อะไรมีผลอะไรไม่มีผลอะไรเป็นเหตุแห่งความเจริญอะไรเป็นเหตุแห่งความเสื่อม การปรับความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ยสำคัญที่สุด แล้วก็ในบรรดาผู้ที่ศึกษาธรรมะระดับสูง หรือแม้กระทั่งศึกษาอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์8ศึกษาอริยสัจเป็นต้นเนี่ยนะจะอะไรก็ตามเนี่ยอยู่บนพื้นฐานที่สุดเนี่ยคือการปรับความรู้ความเห็นปรับความเข้าใจสำคัญที่สุด ถ้ามีการปรับความรู้ความเห็นความเข้าใจที่ถูกต้องการปฏิบัติธรรมก็ถือว่าถูกต้องนะ สัมมาสังกัปปะเป็นต้นก็จะเกิดได้อย่างถูกต้องแต่ถ้าปรับความเข้าใจที่ผิดปรับทัศนวิสัยที่ผิดอะไรจะเกิดขึ้น สมมติว่าอย่างเหมือนกับตาเนี่ยนะการปรับความเห็นอะไรสูงอะไรต่ำนี่สำคัญมากเลยใช่ไหมถ้าพูดถึงสายตาเนี่ยนะถ้าปรับสายตาได้ไม่ถูกต้องอะไรจะเกิดขึ้น สายตายาวสายตาสั้นสายตาเอียงสายตาเขเหลเป็นต้นพวกนี้มีผลต่อ การเดินฉันใด ทางใจก็เหมือนกันทัศนคติความรู้สึกนึกคิดความรู้ความเห็นสำคัญที่สุด ชีวิตของเราอนาคตต่อไปจะเจริญจะเสื่อมจะตกนรกจะขึ้นสวรรค์ก็อยู่ที่ความเข้าใจ อยู่ที่ทัศนคติ ถ้าทัศนคติที่ไม่ดีในที่สุดนำมาซึ่งการล่วงอกุศลกรรมบทถ้าพื้นฐานผู้ใดเป็นไปกับมิจฉาทิฏฐิในที่สุดบุคคลนั้นไหลไปสู่การฆ่าจนได้ ความเห็นใดๆที่จุดจบคือการฆ่าการลักการประพฤติผิดในกามการพูดเท็จพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อเป็นต้นหรือความเห็นที่ส่งเสริมอภิชฌาและพยาบาทพื้นฐานสิ่งเหล่านี้เกิดจากมิจฉาทิฏฐิทั้งหมดเนี่ยนะพื้นฐานเลยนะมีมิจฉาทิฏฐิเป็นอุปนิสัยมิจฉาทิฏฐิมีอะไรเป็นส่วนเปรียบ เพื่อนของมิจฉาทิฏฐิคืออวิชชา เนี่ยนะเพื่อนสนิทมิตรแท้ของมิจฉาทิฏฐิคืออวิชชาความไม่อย่างรู้ในอดีตไม่รู้ในอนาคตไม่รู้ทั้งอดีตไม่รู้ทั้งอนาคตไม่รู้เหตุไม่รู้ผลโดยที่สุดไม่รู้อริยสัจธรรมเนี่ยนะไอ้ความไม่รู้ตัวนี้แหละโอ้ยส่งเสริมไอ้ความเข้าใจผิดเต็มที่เลยนะโง่ซะอย่างเดียวแล้วก็ทัศนคติที่ผิดด้วยปรับอะไรผิดไปหมดทุกอย่างที่ทำก็ พลาดไปหมดเพราะมันผิดตั้งแต่ไหน เขาบอกว่าผิดหรือถูก อยู่ตั้งแต่ที่ความคิดแล้ว อยู่ที่ทัศนคติต่อเรื่องนั้นๆอยู่แล้วเช่นว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยนะเราจะบรรลุมรรคผลหรือไม่อยู่ที่ว่าเราเข้าใจว่ามรรคผลคืออะไรก่อน ถ้าพื้นฐานความเข้าใจเหล่านี้ไม่มีตั้งแต่แรกทัศนคติเหล่านี้ผิดตั้งแต่ต้นนะ ยังไงก็ผิด ทำให้ตายก็ผิด เนี่ยนะทำอีกหลายชาติยังไงก็ผิดเพราะทัศนคติผิดตั้งแต่ เริ่มแรกแล้วเพราะในการฟังพระธรรมเป็นต้นเนี่ยจึงสำคัญฟังเพื่อปรับทัศนคติของเราให้ถูกต้อง นะเหมือนกับพูดสมัยใหม่นะก็เหมือนกับจูนคลื่นให้มันตรงกันก่อนเหมือนกันแต่ชั้นใดก็ดีการศึกษาพระธรรมก็ต้องจูนจิตของเราความคิดของเราให้สอดคล้องกับคำสอน ถ้าหากบอกบางคนบอกเชื่อขนาดนั้นเลย มาปิฎกะก็บอกอย่าเชื่อโดยอ้างตำรามาตะกเหตุอย่าเชื่อโดยการตรึกพวกนี้ขึ้นมาปฏิเสธเลยอย่า ปฏิเสธเลยดีไหม พุทธังสรณังคัจฉามิก็ไม่รู้จะว่าไปทำไม เพราะว่าผู้ที่กล่าวอย่างนี้คือพระพุทธเจ้า เป็นคนตรัสเนี่ยนะนั้นถ้าเราไม่เชื่อพระพุทธเจ้าผู้สอนเรื่องราวเหล่านี้ก็ถือว่า จบเลยถ้าโลกนี้นะถ้าเกิดมาเราไม่เชื่ออะไรแม้แต่นิดเดียว อะไรจะเกิดขึ้นถ้าเกิดมาไม่ยอมเชื่ออะไรแม้แต่นิดเดียวแต่ที่นี้ถามว่าที่เราเชื่อทำไมเราจึงเลือกเชื่อพระพุทธเจ้าทำไมไม่เลือกเชื่อคนอื่นล่ะ พุทธะแปลว่าอะไรใช่ ความตรัสรู้ พุทธะนะแปลว่าความตรัสรู้ถ้าพุทโธก็คือผู้ตรัสรู้ ผู้ที่มีปัญญาตรัสรู้ผู้ที่มีปัญญาตรัสรู้เราเชื่อในความตรัสรู้มากกว่าเชื่อปัญญาที่เข้าไปตรัสรู้แล้วปัญญาที่ทำให้พระองค์ตรัสรู้เนี่ยเกิดจากอะไรก็เกิดจากต้นเหตุสาเหตุก็คือ บารมีเพราะเมื่อเราพูดถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยนะเขาจึงใช้คำว่าตถาคตไงตถาคต ตถาคตตถาอาคโตผู้เสด็จมาอย่างนั้นตถาคโตแปลว่าผู้เสด็จไปอย่างนั้นผู้ที่ยังรู้ธรรมะที่จริงแท้ผู้ที่มีวาจาที่จริงแท้เป็นต้นเนี่ยนะเขาว่าตถาคโตว่าตถาคตเนี่ยนะใช้คำว่าตถาคตผู้เสด็จมาอย่างนั้นผู้เสด็จไปอย่างนั้นผู้อย่างรู้ธรรมที่ท่องแท้ผู้เห็นธรรมะที่จริงแท้ผู้มีวาจาไม่ผิดไม่พลาดเป็นต้นเนี่ยนะ ถ้าเราเข้าใจแบบนี้ปั๊บเนี่ยการเจริญพระธรรมของเราก็จะ เติบโตอย่างเดียวการศึกษาพระธรรมก็เจริญรุ่งเรืองอย่างเดียวเพราะเราปรับทัศนคติที่ถูกและตรงการเจริญกุศลธรรมก็ไม่ผิดไม่พลาดแต่ที่ยากที่ผิดที่พลาดก็เพราะเราปรับทัศนคติที่ผิดผิดเอาไว้ตั้งแต่แรกมันพระพุทธเจ้าในความคิดของเราคือใคร พระพุทธเจ้าในความคิดของเราท่านตรัสรู้อะไร ท่านตรัสรู้เพื่ออะไรตรัสรู้อย่างไรเป็นต้นเนี่ยไอ้ปรับทัศนคติเหล่านี้เบื้องต้นสำคัญที่สุดนะรายละเอียดค่อยว่าอีกทีหนึ่งถ้าปรับทัศนคติเบื้องต้นถูกต้องการลงไปในรายละเอียดก็จะ ไม่มีคำว่าผิดพลาด